ดุษฎีนิพนธ์เรื่อง การสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเยาวชนไทย ผ่านโครงการแดเชิงพุทธบูรณาการ โดยพันตำรวจเอกปัญญาเรือนดี นิสิตพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตรุ่นที่ ยี่สิบ โดยมีพระมหาทวีมหาปัญโย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการหลักสูตรพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต ภาคปกติ เป็นกรรมการควบคุมดุษฎีนิพนธ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ตวงเพชรสมศรี ผู้อำนวยการหลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตภาคปกติ เลขานุการหลักสูตรพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต ภาคเสาร์อาทิตย์ เป็นกรรมการควบคุมดุษฎีนิพนธ์
การสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเยาวชนไทยผ่านโครงการแดเชิงพุทธบูรณาการ โดยเน้นการวิจัยหลักธรรมที่มีผลกระทบกับเยาวชนมากที่สุด ได้ได้แก่หลักเบญจศีลเบญจธรรม หลักโยนิโสมนสิการ หลักกัลยาณมิตร หลักอบายมุขหกและหลักทิศหกบูรณาการกับโครงการแดเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชน ในการสร้างภูมิคุ้มกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผลที่ดีของเยาวชนไทย หลักการและกระบวนการสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเยาวชนไทยในโครงการแดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หลักการสร้างภูมิคุ้มกันแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยสร้างความเข้มแข็งในครอบครัว โรงเรียน ชุมชน และสนับสนุนให้ทุกฝ่ายเข้ามามีบทบาทในการป้องกันและแก้ไขปัญหา โครงการแดส่งเสริมความสามารถของนักเรียนในการแก้ไขปัญหาส่วนตัว ปัญหายาเสพติด กระบวนการโครงการแดประกอบด้วย วางแผนผลิตครูตำรวจแด ประสานโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการแด ให้สถานศึกษาสร้างการมีส่วนร่วมของกลไกเครือข่ายนักเรียน ครูครูผู้ปกครอง ตำรวจ คนในชุมชน และให้สถาบันการศึกษาร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการจัดระเบียบรอบสถานศึกษา หลักพุทธธรรมที่ใช้ในการสร้างภูมิคุ้มกัน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเยาวชนไทยในโครงการแด หลักเบญจศีลเบญจธรรม เพื่อพัฒนาสร้างภูมิคุ้มกัน สามารถช่วยลดความเสี่ยงของเยาวชนต่อปัญหายาเสพติด ทำแต่สิ่งดีงดเว้นสิ่งที่ไม่ดี หลักโยนิโสมนสิการเป็นการคิดแบบแยบคายอย่างมีเหตุมีผลด้วยความรอบคอบ หลักกัลยาณมิตร คือการคบหาบุคคลที่แนะนำในทางที่เป็นประโยชน์ ช่วยประคองตนให้พ้นภัย และทิศหกกระตุ้นให้นักเรียนมีความเข้าใจถึงการเคารพต่อธรรมชาติและสิทธิมนุษยชน ส่งเสริมความเป็นมนุษย์ที่ดี รู้จักความกตัญญู ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น องค์ความรู้ที่ได้จากการวิจัย องค์ความรู้ที่ได้คือการสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเยาวชนไทย ดี เอส ซี พี D คือโครงการแดสอนให้รู้พิษภัยยาเสพติด หลักสูตรแดทั้ง สิบ บทเรียน สอดแทรกกิจกรรมวิธีการแก้ไขปัญหายาเสพติดในห้องเรียน คิดแก้ปัญหาอย่างแดคือระบุปัญหา ประเมินทางเลือก ตัดสินใจเลือก และประเมินผล โดยยึดโดยยึดหลักคุณธรรมและความถูกต้องเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหลีกเลี่ยงยาเสพติด S School โรงเรียนแด ผ่านโครงการคุณธรรมจริยธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแก่เยาวชนไทย C Community ชุมชนหมู่บ้านศีลห้า ผ่านโครงการบวร บ้านวัดโรงเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแก่เยาวชนไทย P Principle of Buddhism ประยุกต์หลักธรรมนำพาความสุขแท้ด้วยหลักเบญจศีลเบญจธรรม หลักโยนิโสมนสิการ หลักกัลยาณมิตร หลักอบายมุขหก และหลักคิดหก สอดแทรกในบทเรียนสร้างวิธีคิดแบบแด ด้วยหลักคุณธรรมและความถูกต้องเป็นที่ตั้ง สรุป โครงการแดสอนให้รู้จักพิษภัยของยาเสพติด คิดแก้ไขแบบปัญหาอย่างแด ประยุกต์หลักธรรมนำพาความสุขแท้ พัฒนาคุณภาพชีวิตเยาวชนไทย
D A R E อ่านว่าแดแปลว่ากล้า พวกหนูจะกล้าทำในสิ่งที่ดี กล้าปฏิเสธกล้าบอกปัด กล้าเดินหนี ยาเสพติดเป็นสิ่งไม่ดีไม่เอาไม่เอา คุณครูแดสอนหนูให้รู้เท่าทัน ยาเสพติดนั้นบ่อนทำลายชาติศาสนา ไม่ยุ่งเกี่ยวไม่ทดลองไม่คบหา พวกเสพยาพวกค้ายาทำลายชาติไทย